ป้าสะใภ้รอง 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 ไก่ย่าง
ไหนไหนอะไก่
ป้าสะใภ้รอง ท่านปู่จะยืมเงินไม่ไปดูหน่อยเหรอ
มีอะไรน่าดูกันล่ะไม่ได้ยืมมาให้ข้าซะหน่อย
โถเอ้ย
อ
ป้าสะใภ้รองฟังข้านะ
ไร
เมื่อวานหลังท่านปู่ตกลงจะไปยืมเงินลุงจิน ข้าเนี่ยนอนไม่หลับทั้งคืนเลย
อืม
มาคิดคิดดู ถ้าเหลียนฮัวเอ๋อแต่งเข้าตระกูลซ่งแล้ว ก็จะกลายเป็นคนตระกูลซ่ง
มันแหงอยู่แล้ว
แต่ในหนังสือกู้ยืม เป็นลายนิ้วมือของท่านปู่
อ๋อ
ตระกูลซ่งยืม ตระกูลเหลียนประทับ แบบนี้ท่านสบายใจได้เหรอ
ได้สิ เออเออไม่ได้งั้นเหรอ เจ้าหมายความว่าอย่างไงเนี่ย
ในหนังสือกู้ยืม ประทับลายมือของคนตระกูลเหลียนอย่างเรา
เออ เออ
แล้วถ้าต่อไปฮวาเอ๋อบอกว่าไม่มีสิทธิ์มาคืนเงินแทนตระกูลเหลียนแล้วล่ะ เราต้องเป็นคนใช้หนี้แทนงั้นเหรอ แล้วถ้าลุงจินมาทวงหนี้แล้วก็ บ้านเราที่ดินเราก็อยู่ที่นี่ จะหนีก็หนีไม่พ้นเลยนะ
โอ้ยตายแล้ว
นี่ท่านปู่ดูก่อนถ้าไม่มีปัญหาท่านก็ลงนามได้เลย แล้วข้ากับท่านซิ่วไฉก็จะไปแลกเงินกัน
โอ้ ไม่มีปัญหาหรอกท่านพ่อข้านะรู้จักนิสัยท่านดี นั่นสิ
ข้าจะไปเตือนท่านปู่ ท่านจะช่วยข้าหรือเปล่า
ยังต้องรออีกเหรอฮะเฮ้ยรีบไปเลยโอ้ย ช้าก่อน ท่านพ่อลายนิ้วมือที่ประทับต้องเป็นของฮวา